Enjoy kid.
โอ้โห มาตรงนี้เลยครับ ยิ้มยิ้มหวานลูกยิ้มหวานชูสองนิ้วชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วขึ้นไปนี่ โอเคแล้วก็มาด้านนี้เลยครับ bye bye ลูก bye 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 โอเคเมษามาด้านนี้เลยครับ โอ้ว้าวไม่เป็นไรลูกคนเก่งมองกล้องยิ้มหวานครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อย ส่งจูบส่งจูบจุ๊บจุ๊บ ปรบมือให้กับน้องเมษาด้วยครับ โอเค